เปิดพัดลมจ่อตัวส่งผลร้ายมากกว่าที่คิด ใครบ้างคะ ชอบเปิดพัดลมจ่อตัวตอนนอน จะมาบอกว่าอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ หนึ่ง ทำให้ปากแห้งคอแห้ง เนื่องจากลมที่เข้าไปจะพัดความชื้นที่มีในจมูกออกไปหมด ทำให้จมูกและเยื่อบุโพรงจมูกแห้ง ปากแห้ง คอแห้ง เพราะความเย็นที่มากเกินไป หากเกิดการติดเชื้อก็จะทำให้คออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือเยื่อจมูกอักเสบได้ค่ะ สอง ภูมิแพ้กำเริบ เนื่องจากห้องนอนมีฝุ่นละอองและไรฝุ่นที่มองไม่เห็นอยู่เต็มไปหมด สะสมตามที่นอนหมอนผ้าห่มเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ และพัดลมก็เป็นแหล่งสะสมฝุ่นเช่นกันค่ะ พอเปิดพัดลมจ่อเข้าตัวตรงๆ ก็จะพัดเอาฝุ่นเหล่านี้เข้ามาในร่างกายไปตลอดคืน ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้กำเริบขึ้นมา สาม ป่วยง่ายขึ้น ถ้าพัดลมและห้องนอนไม่สะอาด ไข้หวัดจะมาเยี่ยมเยียนคุณบ่อยขึ้น เพราะการเป่าพัดลมเข้าหาตัวตรงๆ ก็จะยิ่งเป็นการแพร่กระจายของฝุ่นและเชื้อโรคต่างๆ ซึ่งก็อาจทำให้เราป่วยเป็นไข้หวัดไม่สบายได้ง่ายขึ้นค่ะ สี่ ตะคริวกินน่อง โดยเฉพาะคนที่อายุมาก เมื่อถูกลมเย็นๆนานๆ ก็อาจเกิดตะคริวที่น่องบ่อยขึ้นโดยเฉพาะยิ่งลมเป่ามาที่น่อง ก็จะทำให้หลอดเลือดบริเวณน่องหดตัว เลือดไหลเวียนไม่สะดวก กล้ามเนื้อหดเกร็ง จนเป็นตะคริวที่น่องได้ในที่สุดค่ะ เอินเวย์ขอแนะนำ การใช้พัดลมขณะนอนหลับ ควรวางพัดลมให้ห่างจากตัว แล้วก็อย่าลืมเปิดพัดลมแบบส่ายไปมานะคะ ก็จะช่วยให้ห้องมีอากาศหมุนเวียนเย็นสบาย ไม่ต้องไปจ่อตัวเราตรงๆดีกว่าค่ะและอย่าลืมทำความสะอาดพัดลมบ่อยๆ ไม่ให้เป็นแหล่งสะสมฝุ่นและเพาะเชื้อโรคได้ค่ะ ใครบ้างคะ ตอนนอนต้องเปิดทั้งแอร์ ต้องเปิดทั้งพัดลม คอมเมนต์มาแชร์กันบ้างนะคะ และอย่าลืมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ ติดตามเอินเวย์ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า